สวัสดีค่ะ ยามเย็นอย่างนี้นะคะ มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกหนึ่งครั้งนะคะ คุณลูกค้า ในวันนี้เราจะพามาเจอรถอีกหนึ่งคัน ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเป็นที่ต้องการช่วงนี้เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วก็เอ่อเหมาะกับการใช้แบบไม่ต้องกังวลอะไรมากนะคะ ก็ต้องเป็นตัวเอ่อ ซี เอช อาร์ Toyota CHR หนึ่งจุดแปด คันนี้เป็นรุ่นท็อปด้วยเป็นรถบ้านนะคะ ปี สองพันสิบแปด เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันก็คือ คันนี้ซื้อไปใช้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าของ Toyota เนี่ยอย่างที่ทราบกันอยู่ว่ารถยนต์ของ Toyota นะคะ เป็นอะไรที่จอมอึดจอมทนอยู่แล้วที่สำคัญรุ่นที่เป็นไฮบริดของ Toyota เองอยู่เข้ามาในประเทศไทยเป็น สิบ ปีแล้วใช่ไหมคะเฮีย
เป็นสิบปีแล้ว
เป็น สิบ ปีแล้วเนาะแล้วก็ไม่เคยมีข่าวข่าวในข้อเสีย ไม่เคยมีแบบว่าเอ่อฝนตกรถดับอะไรอย่างงี้ยังไม่มีเนาะ
ได้ข่าวแว่วๆมา มอเตอร์ มอเตอร์อะไร มอเตอร์โชว์หรือมอเตอร์เอ็กโปนะ
ที่ผ่านมาเนาะไม่แน่ใจเออ
ใช่ นี่มันเดือนอะไรอ่ะ ไม่มันเดือนอะไรอ่ะ
เมษา
เมษาก็มอเตอร์โชว์
ใช่ ใช่ ยอดจองถล่มทลาย
มอเตอร์โชว์ดิก็คือค่ายโตโยต้าไฮบริดไง
ค่ะ
ก็คือโค่นรถไฟฟ้าไปแล้ว เออ อันดับหนึ่งแล้วมอเตอร์โชว์ <laughs> อืม
<laughs> ใช่ เพราะเอาจริงๆเป็นหญิงหญิงก็ยังซื้อไฮบริดใช้อยู่
ก็บอกแล้วคือเคยบอกลูกค้าแล้วไงว่าช่วงนี้ให้ใช้ไฟฟ้าไฮบริดครึ่งท่อนก่อนนะ
อืม ใช
น้ำมันค่ รึ่งหนึ่งไฮบริดครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ ครึ่งท่อนก่อน
จริงๆไม่ใช่รถไฟฟ้าไม่ดีดีแต่ว่า
อืม คือรออีกนิดนึงใจเย็นอีกหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
เรายังไม่กล้า <laughs> อันนี้เป็นเป็นแล้วแต่บุคคล
ตอนนี้เขากำลังลองผิดลองถูกลองอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ ใช
ให้เขาลอ่งไปก่อน
ใช
เอ่ อ อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
<coughs>
อ่ะและที่สำคัญนะคะคันนี้ต้องบอกเลยว่ายังอยู่ในรับประกัน warranty เรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดด้วย
ยี่สิบแปดเนอะ
ปีพศ
พอเริ่มปีพศสิบแปด
ยี่สิบแปดสิบแปดอ่ะ
ก็สิบปีก็ไปหมดอีกทีก็พศยี่สิบแปด
ใช่
เนี่ย
ก็ใครซื้อไปก็ใช้ต่อได้
ใช่
ยาวๆเลย เพราะว่าเครื่องโตโยต้ามันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วเนาะเฮียเนาะ
เรื่องแบตเตอรี่ของของโตโยต้าเนี่ยก็คือของไฮบริดเนี่ยก็จึงบอกว่าเนี่ยคือของจริง
ค่ะ ค่ะ
นะคือของจริงไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ของเล่น
ใช
<laughs> โดนโดนฝนโดนน้ำช่วงนี้หน้าฝนมาโดนฝนโดนน้ำก็ไม่ต้องกลัวนี่คือของจริงนะของจริงเขามีมาโอ้โหบ้านเราเป็นสิบสิบปีแล้วนะเรื่องไฮบริดเรื่องอะไรเขาลุยฝนลุยอะไรได้ไม่มีปัญหาโตโยต้าไม่มีงอแง
่ ค่ะ จอดตากฝนได้ <laughs>
ตากฝนได้ <laughs> ไม่เป็นหวัด
แซวแซว
เออแซวอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยเออคือน่าใช้จริงๆคือโตโยต้าไฮบริดเขาน่าใช้จริงๆ
อือหือ
ไม่ใช่คือหลายคลิปที่เรามาบอกบอกกับลูกค้าคือเชื่อหรือไม่เชื่อเราก็บังคับท่านไม่ได้ไง
ค่ะ ค่ะ
คือคือประสบการณ์เราอยู่กับรถมาเนี่ยจะสามสิบปี
อือหือ
เนี่ยเราขนาดเราอยู่กับรถมาเราเจ้าของร้าน เจ้าของเต็นท์เจ้าของร้านเนี่ยคือเรายังยังไม่ค่อยกล้าเลย คือเราก็ไม่ได้โจมตีหรอกคือเราคุยเป็นกลางนะคือข้อดีของเขาก็มีนะ
<chuckles> ค่ะ
คือเขาก็ประหยัดอ่าแต่ข้อเสียก็มีอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็คุยเป็นกลางแต่ถาม่ว่าให้เราเอามาขายตอนนี้เราก็ยังคึกคึกคักเรายังไม่กล้าเพราะว่าไฟแนนซ์เขาก็คึกคึกคักเขาก็ไม่ค่อยจะรับจัด
ใช ค่ะ
แล้วพอรับจัดเขาบอกให้ดาวน์
ใช่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหถามว่าชั่วโมงนี้ลูกค้าฟรีดาวน์ก็เป็นส่วนใหญ่จัดเต็ม
ถ้าเป็นมือสองเนาะ
ใช่
มือสองไฟแนนซ์ยังไม่ค่อยรับ
แล้วเขาให้ดาวเยอะถามว่าลูกค้าจะเอาเงินที่ไหนดาว
ค่ะ
แล้วถามว่าบางรุ่นไม่จัดแล้วถามว่าซื้อมาต้องมานั่งมานั่งขายสดขายสด
ขายสดอย่างเดียว <chuckles>
แล้วถามว่าป้ายแดงตอนนี้ เขาก็ คือเขาไม่นิ่งอ่ะ คือเดี๋ยวก็แข่งกันพอเจ้านี้ก็อยากขายใช่ป่ะอ้าวเจ้านี้ก็ลดราคาเจ้านี้ก็อยากอยากขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งอ่ะอยากทำยอดขายดีก็ลดราคาอีกต่างคนก็ต่างสู้ต่างคนก็ต่างสู้ถ้าเช็คสถิติปีที่แล้วมาเนี่ยโอ้โหราคาตั้งแต่ไล่ตั้งแต่เทสลาลงมาไล่ตั้งแต่พวกค่ายต่างๆจากปีที่แล้วมาถึงตอนนี้โอ้โหราคาคนที่ออกไปแรกๆก็ชีช้ำเหมือนกันปวดหัวคือตอนนั้นซื้อแพงแต่ตัวเนี้ย
ใช่ ส่วนลด ค่ะ เออ
ยิ่งซื้อยิ่งถูกอ่ะมันเป็นประมาณนี้อ่าเนี่ย
<chuckles>
ก็คือใครจะเล่นก็คือให้รอเดี๋ยววันข้างหน้าถูกแน่นอน
ได้ใช้แน่นอน
คือมันเป็นรถอนาคตต่อไปอ่ะเดี๋ยวให้ระบบการวางระบบการรับประกันเนี่ยให้มันได้มาตรฐานเหมือนไฮบริดของโตโยต้าเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวต่อไปเต็นท์รถเขาเข้ามาขายแน่นอนมันมีทั่วประเทศไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมันเป็นรถมือสองมามันจะไปไหนอ่ะมันก็ต้องมาอยู่ตามเต็นท์รถนี่แหละแต่เขาก็ว่าให้ไฟแนนซ์เขาเชื่อมั่นก่อนว่ามันมีอะไรจริงนะอะไรไฟหน้าไฟท้ายประตูทุกสิ่งทุกอย่างเวลาเสียนะ
ค่ะ ใช่ๆ
ดูแลให้กับลูกค้าจริง
ค่ะ
ไฟแนนซ์รองรับรับจัดจริงเนี่ยตรงเนี้ยแล้วถึงเวลานะเดี๋ยวเต็นท์เขาก็เอามาขายแต่ตอนนี้คือไฟแนนซ์เขาก็ไม่ชัดเจน
อือฮึ
เขาก็บอกว่าให้เช็คเป็นรุ่นๆแล้วถามว่ารุ่นไหนแล้วหญิง
<chuckles>
เขาก็บอก
เราก็ยังไม่กล้าเอาเข้ามา
เออเขาบอกให้เช็คเป็นรุ่นๆเราก็เคยถามไฟแนนซ์บอกว่าแล้วรุ่นไหนล่ะที่รับจัดเขาบอกก็ลองซื้อมาดูแล้วก็จัดได้ไม่ได้เดี๋ยวว่าเอ้าคือ
<chuckles>
คือถาม <laughs> ถามว่าให้เรามาเป็นหนูลองยาแล้วบอกว่าซื้อมาก่อนแล้วเดี๋ยวจัดได้ไม่ได้ยอดเท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันแล้วแล้วเกิด เขางงแงเขาไม่จัดละหญิง
ค่ะ
มาตั้งขายสดอย่างเดียวเราไม่ตายเหรอใช่ป่ะแต่อย่างเงี้ยก็คืออ่าปีสองพันสิบแปดตัวท็อป
ใช่ๆ ค่ะ
ราคาป้ายแดง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน
อะฮะ
ตอนนี้เหลือห้าแสนกว่าบาทห้าเก้าเก้า
อ๋อ คันนี้เหลือ ห้าเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้าหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะครึ่งหนึ่งรถวิ่งไป แปดหมื่นกว่าโล
Warranty แบตเตอรี่ก็ยังอยู่
แบตเตอรี่สองพันยี่สิบแปด
ถึงจะหมดรับประกัน Warranty แบตเตอรี่
ใช่และถามว่าโตโยต้ามีงอแงไหมในโซเชียลบอกว่าไฮบริดโตโยต้าใครจะไปซื้อนะโตโยต้าไม่เคยรับประกันเลย
ใช่ <chuckles>
มีไหมล่ะมีข่าวไหม
Toyota เขารับ รับผิดชอบสินค้าเขา
ใช่เขารับประกันให้คือ ภายในสิบปีเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีระบบไฟโชว์ของแบตเตอรี่เหมือนพวกอ่าโตโยต้าโอพาร์ก็เหมือนกันก็คือถ้าไฟยังไม่โชว์ภายในสิบปีเขาจะไม่เคลมให้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คืออันนี้ไปถามผู้จัดการศูนย์หลายๆที่แล้วข้อมูลตรงกัน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราอ่าจะถือวิสาสะขับเข้าศูนย์โตโยต้าเลยไม่สบายใจขอเปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่ได้
อะฮะ อะฮะ
ทางผู้จัดการเขาบอกว่าทางโตโยต้าใหญ่มอเตอร์ประเทศไทยใหญ่เลยบริษัทแม่เขาบอกว่านโยบายก็คือภายในสิบปีภายในสิบปีเนี่ยมีไฟโชว์แน่นอนแล้วโตโยต้าศูนย์เนี่ยเขาไม่งงแงเขาเคลมให้หนึ่งครั้งเคลมให้หนึ่งครั้งภายในสิบปีเคลมให้หนึ่งครั้งเนี่ยประมาณนี้ไม่ใช่ว่าสิบปีเคลมให้ตลอดนะอย่าเข้าใจผิดอย่าสับสนกันนะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ เคลมให้หนึ่งครั้ง
คือให้หนึ่งลูกให้หนึ่งครั้งโตโยต้าเขาไม่งอแง
แต่จริง ๆ เอาจริง ๆ ตอนเนี้ยมันมี part นอกอะค่ะ เดี๋ยวนี้หญิงเห็นลูกค้าเขาไปเปลี่ยน
คืออันนั้นสำหรับว่ารถเกินสิบปีหมดประกันสมมติว่า
ใช่หมดประกัน
รถคันนี้หลังจากพศยี่สิบแปดโตโยต้าเขาเคลมให้ไปแล้วหนึ่งครั้งก็คือหมดประกันจากโตโยต้าคราวนี้เราก็
อือฮึ ค่ะ อืม
search Google
ค่ะ
เขามีแบตเตอรี่มือสอง
ใช่
ที่ทดแทน Google ตอนนี้
ใช่
เขามีอยู่
ราคาไม่สูง
ทำอยู่ใช่
จริง ๆมันไม่
อย่างเงี้ย
มันเหมือนมันเปลี่ยนเป็นชิ้น ๆเนาะหญิงเห็นเห็นช่างเขาบอก
เขาเปลี่ยนเป็นชิ้นๆเปลี่ยนเป็นช่องใช่มันเป็น
อา เฮียคะ หญิง หญิงขอแทรกนิดหนึ่ง คันนี้เมื่อกี้เฮียบอกว่าจากร้านเท่าไรนะ?
หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน
วันนี้จัดโพรโมชันเหลือเพียงราคา
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้า นะคะ ถ้า ห้าเก้าเก้า เนี่ย ฟรีดาวน์ สำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้
อืม
ผ่อนอยู่โดยประมาณ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น
ประมาณหมื่น
ค่ะ หนึ่งหมื่น กับหลักร้อยคร่าวๆแปดสิบสี่งวด
หนึ่งหมื่นหลักร้อยก็คนก็มีรายได้ก็คือคิดง่ายๆบางทีลูกค้ามาถามว่ารายได้เขาต้องประมาณไหนถึงผ่อนประมาณนี้เอาง่ายๆเลยไฟแนนซ์ก็บอกว่าก็คือรายได้เนี่ยก็คือสมมติว่าผ่อนหนึ่งหมื่น
ค่ะ ค่ะ
รายได้เราเนี่ยขั้นต่ำต้องมีรายได้ประมาณสองหมื่น
สองหมื่นคร่าวๆใช
สองหมื่น สองหมื่นสองหมื่นห้า
่
คือครึ่งหนึ่งเนี่ยไฟแนนซ์เขาบอกว่าให้ผ่อนรถอีกครึ่งหนึ่งไว้กินไว้ใช้ไว้เติมน้ำมันร่ถเนี่ย
อือฮึ ใช ใช่
ก็คือเขาบอกว่าให้ให้มีรายได้ผ่อนเดือนละหมื่นก็ต้องมีรายได้สองหมื่นสองหมื่นกว่าบาทเนี่ยก็คือก็จะผ่อนรถเดือนละหนึ่งหมื่น
ประมาณ สองหมื่นใช่ ใช
เนี่ย่ ถ้าผ่อนเดือนละห้าพันรายได้ก็ต้องมีประมาณเดือนละหมื่นหมื่นหมื่นกว่าบาทหมื่นห้าก็คือนั่นขึ้นไป
เออ ใช่จริงๆ
ให้มันได้เท่าตัว
ใช่จริง
บางคนเขาก็เรียกว่าสองเท่าบางคนก็เรียกเท่าตัวบางทีก็สับสนเหมือนกันนะคันว่าเท่ากับสองเท่าบางทีก็มานั่งเถียงกัน
ๆสองเท่า ใช่ ค่ะ บางทีไฟแนนซ์ให้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ก็มี
เออ
ก็คือเอารายได้ของเราเนี่ย เอ่อ คูณด้วย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นภาระหนี้ทั้งหมดที่เราพึงจะมี
เออ
รวมถึงผ่อนรถคันนี้คันใหม่ด้วยก็ได้เหมือนกันค่ะ
เออ เอออืม เนี่ยอย่างเงี้ยน่าใช้เนี่ยถามว่าราคาป้ายแดงหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันไม่ใช่ถูกๆนะคันนี้มันเป็นตัวท็อปสุด
รุ่นท็อปสุดเลย
รุ่นท็อปสุดจะมีออกนอกเลนเอาง่ายๆก็คือตรงเดี๋ยวไปเอากล้องจับตรงที่คอพวงมาลัยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีสัญลักษณ์ออกนอกเลน
ค่ะ
ถ้าใครจะซื้อมือสองรุ่นนี้ก็คือให้สังเกตง่ายดูที่แป้นคอพวงมาลัยไม่มีใครไปแปลงหรอกตัวออกนอกเลนอ่ะมันแพงแล้วไม่มีใครไปพี่เลนไปแปลงหรอกก็คือเขาจะมาจากศูนย์ให้พอเห็นตัวออกนอกเลนอ่ะก็คือคิดเบื้องต้นเลยว่าเป็นรุ่นท็อป
ค่ะ อือฮึ
อ่า
ค่ะ
อย่างเงี้ยหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันตอนนี้เหลือห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อา ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแล้วถามว่า ไฟแนนซ์ไม่มีงอแงเพราะว่าเป็นค่ายโตโยต้าคือเขาเจ้าตลาดอยู่แล้วเจ้าต่ลาดอยู่แล้วลูกค้าเครดิตดีเอาไปเลยไฟแนนซ์บอกห้าเก้าเก้าคุณฟรีดาวไปเลยแต่คุณต้องเครดิตดี
<chuckles> ใช <chuckles> ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเครดิตของคุณเน่าเละเทะก็ไม่ได้คืออย่างนั้นก็ต้องใช้เงินดาวแต่ถ้าติด
ค่ะ
บี แอล Blacklist ก็คือชั่วโมงนี้ยากมากคือไฟแนนซ์ชั่วโมงนี้บอกได้เลยว่าเขารัดเข็มขัดเขาหินมากต้องใช้คำว่าหินเลยชั่วโมงนี้จัดผ่านยากมากถึงบอกไงที่ว่าจัดสิบคันผ่านสองคันน่ะตอนนี้ทั้งป้ายแดงทั้งมือสองโอดควรกันเลยตอนนี้อ่ะก็คือล้อล้อล้อเดิมล้อเดิมแล้วก็ยางเปลี่ยนรอบสองแล้ว
ค่ะ เออ ค่ะ อะฮะ ค่ะ ค่ะ
ปียางเปลี่ยนรอบสองหญิงมาดูดอกเลยยางก็ใช้ไปอีกสองสามปีสบายอืมเนี่ยยางดอกเต็มๆเนี่ยดอกยังลึกคมชัดลึกอยู่ใช้ไปอีกสองสามปีสบายเออเออมาดูภาษีหน่อยหญิง
อือฮึ ค่ะ สีตัวรถเป็นไงบ้าง
สีเดิมทุกชิ้นรับประกันไม่มีชนไม่เคยมีอุบัติเหตุมือเดียวป้ายแดงเช็คศูนย์ตลอดไม่ไม่แท้รับซื้อคืน
สีเดิมทุกชิ้น ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีชนหนักพลิกคว่ำมารับซื้อคืน
ค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยก็คือผมออกมาคุยเองนะเจ้าของร้านสิบเก้าโพธิ์ศรีทองเนี่ยเจ้าของร้านสิบเก้าโพธิ์ศรีทองคือออกมาพูดออกมาคุยเองเอออย่างเงี้ย
อือฮึ ค่ะ อะฮะ
วิทยาโพธิ์ศรีทอง <laughs> เออวิทยาการันตีให้เลยอย่างเงี้ยเออสีเดิมมือเดียวเช็คศูนย์ตลอด
<laughs> ค่ะ
อ่ารถมีชนมีความมีอุบัติเหตุไม่ไม่แท้มาหาเลยเนี่ยหน้าตาเป็นไงวิทยาเออโพธิ์ศรีทองนามสกุลอ่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ย
อา
วิทยาการันตีให้เลยอย่างเงี้ย
อา เรื่องของภาษี
ภาษี ปีหกเจ็ดมิถุนายี่สิบสองมิถุนาใกล้ใกล้หมดแล้วก็คืออันเนี้ยเดี๋ยวแถมให้เลย
ค่ะ ปีหนึ่ง
เดี๋ยวแถมให้ฟรีหนึ่งปีภาษีพรบ
ค่ะ
เอออย่างเงี้ยก็คืออ่ะอันนี้เดี๋ยวดูภายในปึ๊บคือชอบตรงสีนานะตรงเนี้ยอ่ะเดี๋ยวกดปึ๊บเวลานั้นอ่ะเขาจะพับเก็บออโต้เนี่ยคือชอบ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 เขาอะไรดีคือต้องชมเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ต้องพะวงเก็บพับอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
แต่เราจะไม่ก็คือตัวมันจะมีตัวพับข้างในอีกชั้นหนึ่งแต่เนี้ยเวลากดก็จะพับออโต้อ่ะอันนี้ก็คือคู่มือการใช้นะอยู่ครบหมดเนี่ยอันนี้ไม่ไม่แท้เนี่ยคือเช็คศูนย์ของโตโยต้าตลอดเนี่ยสีฟ้าเงี้ยของโตโยต้า
ให้ดู ค่ะมีใบเข้าศูนย์ Toyota ตลอด
ไปเข้าศูนย์อ่าเนี่ยรับประกันไม่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคู่มือการใช้ book service อ่าอะไรนะแบตเตอรี่ก็เปลี่ยนแล้วอันนี้อันนี้ไม่ใช่แบตไฮบริดนะแบตสตาร์ท
แบตเตอรี่เปลี่ยนแล้ว แบต <chuckles> ใช่
เออและอันนี้ก็คือรีโมทรีโมทที่จอนะ
ค่ะ
เออแล้วก็อันนี้คือกล้อง กล้องก็คืออันนี้เหมือนอ่าคืออย่างนี้ ตอนที่เราซื้อมาเนี่ยเหมือนขาตรงนี้มันจะหักหักมั้ง
ค่ะ
แต่เจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็ให้มาด้วยจะเสียบแล้วเสียบแล้วติดนะ
อืม
เอออันนี้เนี่ยเนี่ยคือเราให้ไปด้วยเออใช่กล้องบันทึกเดินทางเนี่ย
กล้อง ค่ะ
เนี่ยเป็นระบบ เอช ดี ก็คืออันเนี้ยก็คือเราให้ไปด้วย
อะฮะ
เออเนี่ยพอเสียบมาก็ติดแต่ตรงตัวยึดขามั้งเจ้าของเดิมเขาบอกว่ามันชำรุด
ขา ค่ะ
เออแต่วันนั้นเขาจะเอาออก เราก็เลยขอเขามาด้วย <laughs> ให้กับเจ้าของใหม่ไปเออตัวนี้ประหยัดน้ำมันคือตัวนี้ยี่สิบกิโลลิตรได้
เบาะก็อยู่ในสภาพดี
สิบแปดถึงยี่สิบ
อ๋อ
พอแล้ว
สิบแปดถึงยี่สิบใช่
เครื่องยนต์พันแปดร้อย เครื่องยนต์พันแปดร้อย ซีซี ประหยัดได้ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลลิตร โอเคแล้ว เข้าปั๊มห้าที
<chuckles>
เติมน้ำมันเต็มถัง ห้าร้อย แปดร้อย ไปแล้วหญิง ห้าที
ใคร
บอกอ่ะตัวนี้ให้เขากินดีหน่อยกัน คือกินอ่าโซฮอลเก้าห้าไปเลย โซฮอลเก้าห้า อย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม ต่ำกว่าโซฮอลเก้าห้าก็เติมได้
แต่จริงๆก็เติมเติมได้ใช่
เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าเติมอะไรได้บ้าง แต่ชอบถ้าเป็นไฮบริดอ่ะ ชอบให้เติมโซฮอลเก้าห้า ตัวนี้จะเปิดอ่า เปิดด้วยไฟฟ้านะหญิง คือกดปุ่ม กดปุ่มก็จะสั่งงานไฟฟ้าอ่า
ค่ะ
เนี่ย เนี่ยเขารองรับถึง อี ยี่สิบ แก๊สโซฮอล
อียี่สิบ
อียี่สิบ โซฮอลเก้าหนึ่ง แล้วก็โซฮอลเก้าห้า
ใช่
เนี่ยได้หมดเลย
ได้หมดเลย
อ่า แต่ตัวนี้มันประหยัดในตัว ประหยัดในตัวเราเติมเก้าห้าก็ได้โซฮอลเก้าห้า
ค่ะ อันนี้แอบให้ดูที่เปิดประตูอยู่มุมนี้นะคะ
อ่า อ่าอยู่ตรงนี้นะ
ใช่
อืม ตรงนี้
อ่ะ แล้วก็เปิดออกมาดูข้างใน
เปิดยัง
เดี๋ยวหญิงถ่ายข้างในอีกทีหนึ่ง
เปิดแล้วเนาะ อ่า อันนี้สีเดิมทุกชิ้นนะ ไม่ได้เอามาวัด เพราะว่าเนี่ยเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมหมดทั้งคัน รับประกันเลยอันนี้
เดิมหมด ค่ะ
อืม เอาสีมาวัดอ่าหลังบ้านให้แล้ว
ให้ดูสภาพเบาะ
ก็คือรับประกันเลย รับประกัน
คันนี้หญิงเอาไปขับบ่อย
สีเดิมทุกชิ้น
เพราะว่าประหยัดน้ำมันคล่องตัว <chuckles>
ประหยัดน้ำมันมาก คล่องตัวขับดีมากเลยนะ ซี เอช ดี ซี เอช อาร์ คือการออกแบบของเขาเนี่ย
ค่ะ
คือออกออกแบบได้แนวสปอร์ตบ้าง
เป็นแบบสไตล์
คือไม่ต้องไปแต่งอะไรเขาเลยเนี่ยเนี่ยดูดูให้ภาพ
วัยรุ่น สปอร์ต
ภาพโดยรวมให้ภาพเขาฟ้องดูดูรายละเอียดอะอย่างเงี้ย
ค่ะ ให้ภาพเล่าเรื่อง <chuckles>
คือใช่เนี่ยเนี่ยการดีไซน์ออกมาแล้วคือมันลงตัวหมดไง มันรับออกแนวสปอร์ต
ค่ะ
แล้วก็สมส่วนอะสมส่วนอย่างเงี้ย ตัวนี้ไม่ใช่รถถูกนะ ตัวนี้ล้านกว่านะหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันราคาสูสีกับอ่า
ล้านกว่าใช่
ซี อาร์ วี
เอช อาร์เอชอาร์วี
เฮ้ยพูดขอโทษที
ปะ
เอช อาร์ วี เอช อาร์ วี ตัวท็อปก็โฉมนี้ก็อยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้าเก้า
ตัวที่มีซันรูฟเนาะเออ
คือคือรถเกรดเดียวกันอ่ารถเกรดเดียวอ่าตัว อาร์ เอส นะ ตัวอาร์
ค่ะ
เอสอ่าใช่
มีซันรูฟถ้า อาร์ เอส
แต่ตัว เอช อาร์ วี เอช อาร์ วี ไม่มีตัวออกนอกเลนให้ตัวนี้จะมีตัวออกนอกเลนอ่าอย่างเงี้ยโฉมนี้โฉมนี้
อ๋อ ไฟหน้าเขาก็เป็น
เอช อาร์ วี จะด้อยกว่าก็คือไม่มีเครื่องยนต์ไฮบริด
ค่ะ
ตัวนี้จะเครื่องยนต์ไฮบริดตัวนี้เหนือกว่า
อ๋อ ตัวนี้มาค่ะ
และก็ได้ค่ายของ Toyota
อันนี้ไฟท้ายเขาก็ให้เป็น แอล อี ดี แล้วนะคะ
แอล อี ดีหมดแล้วตัวนี้
ข้างหลังก็เป็นโปรเจคเตอร์กับ L เอ้ยข้างหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์กับ
ใช่
แอล อี ดี
และตัวนี้ก็เป็นระบบรุ่นใหม่ไม่มียางอะไหล่เนี่ยที่เติมยางอะไหล่เติมลมตางอย่างนี้เครื่องมือแม่แรงไขน็อตอยู่นี่ตัวลากจูงอยู่นี่อ่าตัวนี้ก็ได้
อ้าวแล้วเขาเอาอันนี้มาให้เราทำไมอ่ะ เหมือนยกเวลาป่าเหรอ
ใช่ใช่ถอดไง
อ๋อ
ถอดก็คือถอดล้อบางทีก็ไปร้านยางหรือว่าจอดแล้วก็เอายางเอาล้อมาสลับอะไรอย่างเงี้ยเออแค่นั้นเองเขาผลิตเผื่อ
ค่ะ อ๋อ ค่ะอืม
อืม
สวยงาม
สวยสวยมากเลยคันนี้นะการดีซุ่งดีไซน์เขาใครชอบประหยัดตัวเนี้ยแล้วถามว่าแบตเตอรี่ถึงพศยี่สิบแปดตอนนี้พศอะไรหญิง
หญิงอะชอบ ใช้สบายเลย ปีนี้สองพันยี่สิบสี่เนาะ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอีกสี่ปี
อีกสี่ปี
อีกสี่ปีแล้วเปลี่ยนแบตฟรีด้วย
ใช่
แล้วไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยโตโยต้าขอให้เนี่ยแล้วถามว่าไปเสี่ยงอะไรอ่ะทุกวัน
<chuckles> แล้วคันนี้ก็เข้าศูนย์ตลอดด้วย
เข้าศูนย์ตลอดเจ้าของเดิมเป็นคนรักรถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ
เออ
แล้วสีไม่เคยชนไม่เคยเคลียร์รับประกันเลยเอาเครื่องมาวัดแล้ว
สีเดิมทุกชิ้นด้วยเออ จริงๆคนที่ใช้รถสีดำแล้วไม่เคยเคลียร์สีเนี่ย
เนี่ย
ต้องบอกว่าเป็นยอดฝีมือ
คือฝีมือนะบางทีเป็นรอยอ่ะพอรอยปั๊บเนี่ยมันจะสีขาวมันจะขึ้น
<chuckles> ใช่ ใช
อ่ารถ่สีดำอ่ะอย่างเงี้ยคือสีแฟชั่นจริงแต่รักษายากเหมือนกันนะ
ต้องเป็นคนรักรถแล้วก
รักษายากเหมือน็กันมันชอบเป็นขนแมวรอยขีดข่วนอะไรอย่างเงี้ยพอเวลา
ใช่ ขับเหมือน
เวลาเป็นรอยขีดข่วนอะไรแบบเงี้ยสีขาวพื้นมันจะขึ้นไง
โดนกิ่งไม้อะ เออ
เอออ่ะอันนี้สตาร์ทรถสักสองนาทีเนาะ
ได้ เวลาโดนกิ่งไม้สีดำขึ้นเป็นเส้นเลยเฮีย
ให้ดู อืม เนี่ยตัวนี้คือ cruise control
เดี๋ยวนะคะ
cruise control
หญิงถ่ายให้ดูอ่ะ
อ่า
คุยซ่อนโท น
cruise control แล้วก็มีเรดาร์ป้องกันการชนแล้วก็ตัวออกนอกเลนตัวนี้เนี่ยครบเลยตัวท็อปจะให้
ค่ะ ให้เฉพาะตัวท็อปเนาะ
อ่า ใช่เนี่ย
แล้วก็ Engine Start อยู่มุมนี้
เนี่ยตัวเนี้ยเนี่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 ยตัวออกนอกเลนอ่า Engine Start อยู่นี่กุญแจก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ อันนี้เราสตาร์ทเครื่องแล้วเนาะ
อันนี้ Start ก็คือตัวไฮบริดนะสังเกตง่ายๆตัว Ready เขาจะทำงานภาษาอังกฤษ Ready ทำงานเขียวเนี่ยก็คือเข้าเกียร์ได้เลย
Ready เดี๋ยวนะกล้องไม่โฟกัสนี่นะคะ Ready เพราะว่าเสียงเครื่องยนต์มันจะเงียบมาก
เออ เนี่ยตัวนี้ ให้สังเกตตัวนี้คือเสียงเครื่องยนต์เขาจะไม่ทำงานตอนแรกอ่ะ
ค่ะ
เขาจะเป็นระบบไฟฟ้าก่อนอ่า
ถ่ายให้ดูภายใน
เนี่ยเนี่ยกล้องชัดแจ๋วเลยของโตโยต้า
อันนี้กล้องถอยหลัง
อ่า เนี่ยกล้องถอยหลังชัดแจ๋ว
ใช้รถโตโยต้า
ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วห้าโมงยี่สิบห้าเออนี่เบรกมือไฟฟ้า
เปียกฝนได้ไม่ต้องกังวล ค่ะ
ตัวนี้ตัวเบรกมือไฟฟ้าเกียร์ออโต้อืมแล้วก็มีเบรกโฮระบบสัญลักษณ์ลื่นไถลด้วยตัวนี้ควบคุมการลื่นไถล
พูดง่ายๆ ออปชั่นมาครบหมด
ตัวนี้ แอร์เย็นใช่แล้วก็ไฟหน้าออโต้ด้วยนะปรับออโต้
เพราะเป็นตัวแพงสุดนะคะ
ตัวเปิดน้ำมันก็อยู่นี่เปิดด้วยไฟฟ้าใช้กดปุ่มไม่ใช่ง้างแบบรุ่นเก่าๆ
อ๋อมันเด้งใช่ปะ
คือสั่งงานว่ากดปุ่มไปปุ๊บ
อือฮะ
ก็จะไปดันฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดสั่งงานไปเนี่ยแค่กดปุ่มแอร์
ไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้าสิ
แค่ตัวนี้ โทษทีพูดผิดอ่าบางทีเนี่ยไลฟ์สดอ่ะพูดผิดพูดถูกก็หญิงก็ค่อยเตือนบางทีจะพูดว่าฝาถังน้ำมันแต่ไปพูดฝาท้าย
ฝาถังน้ำมัน <laughs>
<laughs> เออ
คันนี้ฝาท้ายเป็นแมนนวล
อืม
เนาะ
ใช่ตัวนี้ตัวท็อปสุดหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันนะวันนี้เหลือห้าแสน
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันฟรีดาวน์ได้จะผ่อนประมาณหนึ่งหมื่นบาท
ห้าหมื่นเก้าพันห้าแสนกว่าบาท อืมตัวนี้ก็จะเวลาสตาร์ทรถก็จะเป็นไฟ แอล
ไฟหน้าเขาสวยเนาะ
อีดี ไฟ daylight ขึ้นมาอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวนะ
ข้างในเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีตัว
อืมใช่
แอล อี ดีวิ่ง
สวยการออกดีไซน์
นี่
เป็นซีนอนหมดเลยมั้ง
ซีนอ
ซีนอนขาวหมดเลยเนาะ
ใช่ไหม
เนี่ยเป็นซีนอนขาวหมดเลย
สวยเนาะ ไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นชัดไหมนะคะ
อ่า เดี๋ยวนะ ปึ๊บไม่ได้อ๋อเป็นซีนอนในตัวเป็นซีนอนในตัว
แต่แสงมันเหมือนเป็นสีขาวอยู่
สีขาวสีขาวเป็น
ห้องเครื่องก็ใหม่ๆแบบนี้
แอลอีดี เออเป็นออก L พวก แอล อี ดี เป็นระบบรุ่นใหม่ โอ้โห
หัวหน้าสีแต้มอยู่ครบนะคะนี้ถ่ายให้ดูห้องเครื่อง
ครบหมดใหม่กิ๊บเลยตัวนี้นี่คือสตาร์ทรถอยู่
ตอนนี้สตาร์ท
เครื่องยนต์ยังไม่ทำงานเพราะว่าตอนนี้สั่งงานด้วยไฟฟ้าสั่งงานด้วยไฟฟ้า
ตอนนี้เป็นไฟฟ้า นี่สตาร์ทรถอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงเลย
อ่า เพจอยู่ครบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสัญลักษณ์จะมีเจ็ดจุดฝากระโปรงถ้ามาจากญี่ปุ่นมอกจะฝังไว้ตรงนี้เอ
นี่เลย
เอ
ถ่ายให้ดูครบทุกอัน
ใหม่กิ๊บตัวนี้น่าใช้ตัวซี
แล้วก็มีตรงข้างล่างอันนี้อีกหนึ่งอัน
เอช อาร์ขับประหยัดและคล่องตัวอืม
คล่องตัวเลย
อืมคล่องตัวขับง่ายขับสนุกเครื่องยนต์กำลังดีเลยเครื่องยนต์พันแปดแล้วประหยัดน้ำมัน
คัน
สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลลิตรอย่างเงี้ย
วันนั้นหญิงเติม วันนั้นที่หญิงกลับบ้านที่สุพรรณนะเฮียเหมือนหญิงเติมไปแค่ห้าร้อยเองมั้ง
ไฟเลี้ยวสวยนะ ไฟเลี้ยวเขาวิ่งเหมือนโตโยต้าเอาผ่าน
เออ
เนี่ยนะคือเขาจะวิ่งเวลาเวลามองอ่ะ
ค่ะ
บึ๊บบึ๊บไฟเลี้ยวมันจะวิ่งมันจะวิ่งมันจะวิ่งมันมันมันก็ไม่ไม่ได้กระพริบแบบนี้ไงอ่าเขาจะ
อืม ใช้วิ่ง
ซ้ายไปขวาใช่อะไรเงี้ย
อันนี้ถ่ายให้ดูเป็นยังไงมั่งรอบคันเลย
ระบบไฟเป็น แอล อี ดี หมดไฟทุ่งไฟถอยยิงไปดู
ค่ะ
ไฟถอยไฟเบรกเป็นเม็ด แอล อี ดี หมดอ่ะลองเอากล้องกล้องจับข้างหลังนี่ก็ได้สักนาทีหนึ่งอ่ะดูว่าเอ๊ะนะอันนี้เกียร์ถอยใช่ป่ะเป็นเม็ด แอล อี ดี ขาวหมดเลย
เออ
อ่าอันนี้ไฟเบรกเห็นนะอันนี้เข้าเกียร์ถอยอ่ะ
ค่ะ
คือจะเป็นระบบ L แอล อี ดี หมดเลยอ่าเป็นเม็ด แอล อี ดี หมดไฟสวย
คันนี้เขาดีไซน์เป็นเหมือนแบบแต่งมาในตัวแล้ว
ดีไซน์ใช่เนี่ยนะเป็น แอล อี ดี หมดเลยจะไม่เป็นเป็นพวกหลอดทั่วไปธรรมดาแล้วคือตัวนี้คือเทคโนโลยีตัวนี้เขาจะล้ำหน่อยจะไม่เหมือนทั่วไปนะเออรถปี
เออ ค่ะ
สองพันสิบแปด แต่เทคโนโลยีเขาล้ำ
เขาดีไซน์ให้เป็นแนวสปอร์ต
เครื่องใหม่กิ๊บเลย
ไฟเฟยอะไรก็เลยแบบให้เป็นแนวสปอร์ตไปหมดเลย
สี่แต้ม เครื่องใหม่ขับดีมากเลยคันนี้เนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรคุยเพราะรถสวยมากคันนี้นะ
คล่องตัวประหยัดน้ำมัน
คืออยากให้เอารถดีๆสวยๆประหยัดน้ำมันเงี้ยไปใช้
ค่ะ อือหือ
โอ้คือเชื่อเรานะเราอยู่กับรถมาจะสามสิบปีคือสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเราไม่แนะนำเราไม่เอาเข้ามาขายหรอกอย่างเงี้ยอย่างรถที่ว่ากันเนี่ยเออเราก็ไม่ได้อะไรอะนะไม่ต้องไปเอ่ยหรอกอะไรอย่างเงี้ยเออใจเย็นอีกนิดนึงใช้ไฮบริดไปก่อนใช้ไฮบริดแล้ววันข้างหน้าเนี่ยระบบเขามาตรฐานแบบเนี้ยแล้วรอใจเย็นถ้าจะให้ชัวร์นะถ้าเรามีญาติมีพี่น้องเราคุยหลังบ้านรู้ป่ะหญิงให้รออะไรรอรถไฟฟ้าค่ายเจ้านี้เจ้าตลาดและจะไม่ผิดหวังให้เขาออกมาโตโยต้าเขาออกมารถไฟฟ้า
ไม่น่ามีปัญหาอะไรอืม
เต็มร้อยของเขาอะเล่นได้เลยเล่นได้เลยแล้วไม่ต้องกลัวเขาไม่มีงอแง
ค่ะ อืม
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะรับประกัน
ใช่
สบายใจ
ใช่
เสีย ศูนย์รับประกันตั้งกี่ร้อยแห่งทั่วประเทศ
ศูนย์มีทั่วประเทศ
ถ้ามีญาติพี่น้องเราบอกว่ารอเลย รอเจ้าตลาดเขา รอเขาแล้วเดี๋ยวเขามาแน่นอนภายในปีสองปีอ่ะเขามาแน่แต่ตอนนี้เขาเจ้าตลาดงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาเขาโค่นแล้วเขาขึ้นแท่นอันดับหนึ่งเลยนะ
อะฮะ ใช่ๆ เออ
ไฮบริดของเขา Toyota Cross อ่ะ Toyota Cross
Cross กับ Yaris Cross มั้งเออ
ยาริสอ่ะยาริสกับ Cross อ่ะที่ที่ที่ใช่ยาริสครอสอ่ะมาแรงมากนะถ้าถามว่าเนี่ยดูถ้าชื่อเสียงเขาไม่ดีจริงเขาจะโค่นลงเหรอ
สองอัน ค่ะ
จีนเขายักษ์ใหญ่นะจีนเขายักษ์ใหญ่ <laughs> เจอญี่ปุ่นเข้าไปต้องยอมเขาอะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็คือรถดีจริงสวยจริงสีเดิมทุกชิ้นมือเดียวป้ายแดงเนี่ยอยากให้เอาไปใช้กันมันดีจริงเราก็แนะนำไงอย่างเงี้ยไม่ผิดหวังเชื่อเราเชื่อเราเอารถไปประหยัดน้ำมันถึงสิบแปดถึงยี่สิบกิโลลิตรนะป้ายแดงหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันวันนี้เหลือแค่ห้าเก้าเก้าโอ้ครึ่งเลยนะหญิงหายไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์และแบตเตอรี่ก็หมดพศปียี่สิบแปดเนี่ย
ค่ะ อือฮึ ใช่ อือฮึ
อ่ะก็ไม่มีอะไรคุยเพราะวันนี้คือคือรถเขาลงตัวหมดแล้วนะไม่มีอะไรก็ขอฝากไว้ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวอ่ามีคันใหม่อะไรดีๆสวยๆอย่างเงี้ยจะมานำเสนอให้นะ
ค่ะ ถ้า ห้าเก้าเก้า นะคะ ก็คือถ้าฟรีดาวน์นะคะ จะผ่อนอยู่โดยประมาณ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น กับหลักร้อหลักร้อยนะคะแล้วก็ถ้าซื้อสดกับร้าน
เออ เออ
สิบเก้า โพธิ์ศรีทองเนี่ย ไม่มีบวก แวต เพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็มีการซื้อขายออนไลน์ทั่วประเทศ
อืม
อันนี้เราพยายามลงคลิปรีวิวให้ชัดเจนนะคะกรณีถ้าเกิดว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดจะได้ตัดสินใจได้เนาะ
อืม อืม
แล้วก็ทำเรื่องได้
เนี่ย
เรามีส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นที่นู่น
เออ
แล้วก็มีบริการส่งรถให้ค่ะ
เออ เออ เนี่ยเนี่ยก็คืออยากจะฝากว่าเก็บ Toyota นะ ซี เอ็น อาร์ ของค่ายเจ้าละเจ้าตลาด Toyota ของของเขาไว้ไปพิจารณาดูนะ
ค่ะ
ว่าจะเล่นรถอีกแบบนึงอะเราก็ไม่อยากเอ่ยชื่อมากเนาะ
คันนี้ไมล์เท่าไหร่นะ
แปดหมื่นกว่าโล
แปดหมื่นกว่าโล
แปดหมื่นกว่าโลเช็คศูนย์ตลอด
ค่ะ เช็คศูนย์ตลอดมือเดียวใช่ไหมคะ
เช็คศูนย์ตลอดใหม่ไม่แท้รับซื้อคืนเลย
รถเป็นมือเดียวเนาะ
รถมือเดียวป้ายแดง
อ่า โอเค
อ่าสี
สีเดิมทุกชิ้น
สีเดิมทุกชิ้นรับประกันเอาเครื่องมาวัดให้แล้วหลังบ้านถึงได้กล้าพูดไงถ้าลำแบบสายตาเปล่าเนี่ยประสบการณ์ของเราสามสิบปีบางทีเราก็ไม่กล้านะหญิงเพราะว่าสมัยก่อนนะที่ไม่มีเครื่องเอามาวัดอ่ะเราก็บอกว่าสีเดิมแต่บางทีเราก็บอกว่าไม่กล้าพูดร้อยเปอร์เซ็นต์คือบางทีเนี่ยเขาทำเหมือน
ค่ะ ค่ะ อะฮะ ค่ะ ค่ะ <chuckles> บางมาก ๆก็เพราะไม่รู้อืม
เขาทำเหมือนมากเอออู่ใหญ่ๆเขาทำเหมือน
ค่ะ
บางทีเนี่ยเต็มรถมืออาชีพบางทีก็ยังดูพลาดแต่ไม่ใช่ว่าพลาดเรื่องชนนะหมายถึงว่ามีไร้สีหรือไม่ไร้อะไรประมาณนี้บางอู่เขาทำเนียนมากอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมานะวันนี้ไม่กลัว
อะฮะ อะฮะ อือฮึ
<laughs> มีตัวช่วยอะไรอย่างเงี้ยอืมเนี่ยก็คือรถสวยจริงนะขอฝากไว้อะไรอย่างเงี้ยก็คือบอกได้เลยว่าเราการันตีให้นะวิทยาการันตีให้เลยอย่างเงี้ยอืมเจ้าของร้านสิบเก้าโพธิ์ศรีทองเนี่ยเวลานึกถึงรถสวยสภาพดีนะที่ลูกแล้วลูกค้าจะพูดกันว่า
จ้ะ
นึกถึงรถสวยสภาพดีต้องที่นี่ สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนี่อย่างเงี้ยคือให้จำชื่อนี้ไว้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนลองรู้จักกันไว้ลองเข้ามาเยี่ยมชมร้านเรานะใครไม่เคยเข้ามาลองมาดูรถเราใครไม่เคยใช้ลองรู้จักกันไว้ลองเอารถเราไปใช้นะเราคัดรถจริงๆไม่ใช่ว่าเรามาพูดเล่นอย่างเงี้ยเราแต่ละคันที่เราซื้อมาเราผ่านการคัดจริงๆไม่ใช่ว่ารถทั่วประเทศทุกคันโอ้ยมันสีเดิมหมดมันมือเดียวหมดไมล์มันขนาดนี้หมดมันไม่ใช่ทุกคันรถมือสองและที่ชนกันอุบัติเหตุนะบางคนเสียชีวิตคารถไปไหนอะรถก็มาวนเวียนซ่อมใช้กันอยู่นี่แหละและที่มีข่าวไปฟ้องสคบกันล่ะต่างๆนานาก็นี่ไงฟาร์มไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยก็คือของเราเนี่ยเราเราเราคัดรถจริงๆอย่างเงี้ยลองรู้จักกันไว้ลองลองลองดูว่าเราทำงานเนี่ยแล้วเรารถในร้านของเราแต่ละคันเราคัดจริงๆไม่ใช่ว่าและเราไม่ใช่มือสมัครเล่นไม่ใช่ว่าเราเพิ่งจะมาขายรถปีสองปีนะคือถ้ามาใกล้ๆเนี่ยถ้าไว้ผมยาวเองคือตรงนี้เริ่มขาวแล้ว
อือหือ ค่ะ
<laughs> แต่ที่เขาพูดกันเลยนะหัวเริ่มงอกแล้วอะไรเงี้ยคือเราทำมาจะสามสิบปีแล้วอายุห้าสิบกว่าแล้วไม่ใช่น้อยแล้วผ่านประสบการณ์ทำมาคือดีก็ว่าดีไม่ดีก็คือว่าไม่ดีเนี่ยอย่างเงี้ยเราผ่านมาจะสามสิบปีเราผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเราผ่านมาเยอะแยะมากมายเราจะเอารถสวยหรือไม่สวยเข้ามาขายรถดีหรือไม่ดีเนี่ยเรารู้หมดรถชนหนักชนเบาเรารู้หมดเพียงแต่ว่าเราจะเอารถแบบไหนเข้ามาขายเท่านั้นเองเนี่ยขอให้เชื่อใจเราว่าเราคัดรถจริงๆรถดีมีคุณภาพเนี่ยที่บอกไงว่า
อืม
<coughs> รถสวยสภาพดีนะต้องที่นี่สิบเก้าโพธิ์ศรีทองชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับไปแล้วครับขอบคุณครับ